ห้าสัญญาณที่อาจจะเป็นตัวบอกว่าคุณกำลังโดนบีบให้ออกจากงาน ถ้าใครนะที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือทำงานประจำอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยลองดูให้ดีๆนะว่าห้าสัญญาณนี้อาจจะเป็นตัวที่เจ้านายเนี่ยกำลังจะไล่เราออกจากงานก็ได้โอเคไหมอย่างแรกเลยคืออะไรรู้ไหมอย่างแรกเลยคือเขาให้งานเราที่มันเกินความสามารถของเรา คือเราเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่ว่าความสามารถเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ถึงระดับนั้นในระดับนั้น หรือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นงานที่เยอะเกินไป ที่มันจะต้องเป็นสองคนหรือสามคนเนี่ยที่จะต้องทำงานนี้หรือโปรเจกต์นี้ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามกำหนด หรือไม่สามารถทำงานให้เสร็จได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยนายจ้างเขาอาจจะกำลังรอเราอยู่ก็ได้รอว่าเราจะบอกว่าเราอะทำไม่เสร็จ หรือว่าเราเนี่ยทำไม่สำเร็จ เพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่าจะได้เอามาเป็นเหตุผลไล่เราออก เออเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังดูดีๆว่ามันมีอะไรแบบนี้หรือเปล่าให้งานที่แบบมันเกินตำแหน่งหรือเกินความสามารถของเราเกินไปหรือเปล่าต่อไปข้อสองนะคะก็คือเป็นการทำตรงกันข้าม อันแรกเนี่ยคือให้งานยากหน่อยใช่ไหมแต่อันที่สองเนี่ยคือตัดงานทุกอย่างออกหมดเลยโอเคไหมแล้วอย่าคิดว่าตัดงานทุกอย่างออกแล้วเราก็จะมาชิวๆเฉยๆไม่ต้องทำอะไรโอ้สบายจังเลยไม่มีงานสุดท้ายท้ายสุดเวลาที่เขาประเมินผลเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยจบไตรมาสแรกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณทำไมไม่มีผลงานเฮ้ยทำไมไม่มีผลงานไม่ทำอะไรเลยทำไมเหมือนกับดูชิวๆเปลืองเงินเดือนหรือเปล่าเนี่ยอ่ะไปถึงขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะเดินไปถามนายจ้างได้นะเดินไปถามเจ้านายเลยว่าเฮ้ยมีอะไรให้ช่วยไหมมีอะไรให้ทำหรือเปล่าอย่างน้อยถ้าสมมติว่าเขาคิดว่าเขาจะไล่เราออกจริงๆอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเออคนนี้ขยันนะเว้ยไม่มีงานทำก็มาของานทำโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาตัวเองไปเสนอด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่ให้งานเราเนี่ยเขาอาจจะกำลังคิดเราก็ได้ว่าจะเอางานเนี้ยไปให้คนอื่นทำเพื่อที่ว่าพอเราไล่ออกไปเนี่ยงานทุกอย่างมันก็จะได้ลงตัวไงถูกไหมเพราะฉะนั้นลองดูข้อสองเนาะข้อสามก็คือจ้างคนที่มารับตำแหน่งเดียวกันกับเราแต่ทำไมแต่ว่าให้งานคนคนนั้นมากกว่าหัวสัญญาณเนี้ยโคตรชัดเลยคืออะไรคือเขาหาคนมาแทนที่เราแล้วโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยดูรอดูดีๆว่าเฮ้ยมีใครจะกำลังจะมาแทนที่เราหรือเปล่าแล้วเราจะกลายเป็นหมาหัวเน่าหรือเปล่าหรือว่าเราควรที่จะไปคุยกับเจ้านายตรงๆเลยก็ได้เฮ้ยถ้าสมมติว่าแบบสมมติว่าหนูหรือว่าผมหรือว่าถ้าฉันไม่มีคุณภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกำลังจะไล่เราออกใช่ไหมกำลังจะเชิญเราออกใช่ไหมหรือว่าเราอาจจะอ้อมๆเอาก็ได้ว่ามีอะไรให้ทำไหมมีอะไรให้ช่วยไหมยินดีทำยินดีช่วยเต็มที่อันนี้ก็อาจจะช่วยได้นะคะเพราะฉะนั้นลองดูต่อไปข้อสี่ก็คือไม่สนใจใยดีเราไม่พูดคุยไม่เมาส์มอยกับเราหรือว่าไม่ชวนเราไปหาลูกค้าเหมือนกับที่แต่ก่อนเคยทำหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นสัญญาณนั้นก็ได้คือเขาพยายามที่จะมาที่จะตีห่างจากเราเพราะว่าสมมติว่าถ้าเราสนิทกับเจ้านายมากๆเนี่ยหรือว่าเราสนิทกับนายจ้างเรามากๆเนี่ยไปไหนไปกันตลอดใช่ไหมการที่เขาจะไล่เราออกเนี่ยยิ่งสนิทมันยิ่งทำใจยากถูกว่ายิ่งสนิทมันยิ่งทำใจลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยตีห่างออกมาก่อนตีห่างออกมาก่อนเราอาจจะกำลังถูกไล่ออกแล้วก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่า นายจ้างหรือว่าเจ้านายเราเนี่ยเขายุ่งหรือเปล่า เขามีงานโปรเจกต์โปรเจกต์อื่นที่เขาจะต้องไปโฟกัสหรือเปล่า เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจตีห่างจากเราก็ได้ แต่เราก็ควรที่จะเข้าไปสอบถามอยู่ตลอดตลอดว่ามีอะไรให้ทำไหมมีอะไรให้ช่วยไหมโอเคไหม safe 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 ไม่ใช่ว่าว่าไม่มีอะไรทำเลยเออดีจังเลยไม่มีใครมาคุยด้วยเออดีจังเลย หารู้ไหมว่าสิ้นเดือนจะถูกไล่ออกจะถูกไล่ออกแล้วโอเคไหมติน่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็ระวังเอาไว้ต่อไปอย่างที่ห้านะคะก็คือเรียกเราเข้าห้องเย็นบ่อยมากเราเรียกไปทำอะไร เรียกไปด่าไปว่าไปตำหนิ ซึ่งเรื่องที่ถูกว่าถูกด่าถูกตำหนิเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่แต่ก่อนเราเคยทำแต่ว่าไม่ได้ถูกว่าขนาดนี้ไม่ได้ถูกด่าขนาดนี้ หรือเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเพิ่งทำผิดครั้งแรกแล้วเราไม่รู้เรายอมรับผิดแล้วขอโทษแล้ว แต่ก็ยังดุด่าว่าเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเอาไปใส่ในแบบประเมินหรือว่าผลการประเมินนะคะว่าเฮ้ยเราทำงานได้ไม่ดีเราไม่มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นก็ลองดูเนาะว่าเฮ้ยเรามีห้าสัญญาณนี้หรือเปล่า ยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจตอนนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าบริษัทหลายบริษัทเนี่ยถูกปิดตัวลงไป หรือว่ามีการลดพนักงาน บริษัทบางบริษัทที่เราคิดว่ามั่นคงอยู่มาเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีเนี่ยก็มีการลดพนักงานเยอะอีกเช่นเดียวกัน บางคนทำงานในบริษัทบริษัทหนึ่งทำมาเป็นระยะเวลา สิบ ปีอยู่ๆโดนไล่ออกอยู่ๆโดน lay off เฮ้ยงงเลย หรือบางคนทำมา ยี่สิบ ปี มีปริญญาตรี มีปริญญาโท มีปริญญาเอกหรืออะไรก็แล้วแต่เรียนจบสูงมากโดนไล่ออกก็ยังมี มันเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วโอเคไหมมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันไม่ใช่แบบธุรกิจออฟไลน์เหมือนเดิมแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเข้ามาอยู่ในออนไลน์ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของ Facebook ในเรื่องของ YouTube Line Social Media ต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรเนี่ยก็จะต้องปรับตัวอีกเช่นเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าใครโดนไล่ออกมาแล้วนะติน่าจะแนะนำว่าเวลาที่เราไปสมัครงานเนี่ยเอาจริงๆนะความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าทักษะความสามารถของเราที่มันเคยดีเมื่อสิบปีที่แล้ว ตอนนี้มันอาจจะไม่ดีแล้วก็ได้โอเคไหมแต่มันมีทักษะหนึ่งที่ยังไงก็ดีที่บริษัทไหนก็ต้องการ นั่นคือทักษะอะไรรู้ไหมทักษะการขาย อันนี้ติน่าไม่ได้บอกว่าเราจะต้องไปเป็นเซลล์ไปคอยขายหรืออะไรงี้ไม่ใช่นะ แต่เอาง่ายๆคือทุกองค์กรทุกบริษัทสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร คือกำไรถูกว่าใครก็แล้วแต่เจ้าของธุรกิจคนไหนก็แล้วแต่สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร คือยอดขายคือกำไร เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราสามารถเพิ่มยอดขายให้เขาได้ หรือเพิ่มกำไรให้เขาได้ทำไมเขาถึงจะไม่จ้างเราล่ะถูกป่ะบางตำแหน่งเนี่ยอาจจะไม่ช่วยเพิ่มยอดขาย อาจจะไม่ช่วยเพิ่มกำไร อาจจะอยู่แค่ในแผนกการจัดการธุรการหรืออะไรก็แล้วแต่เฮ้ยคนกลุ่มนี้มีสิทธิ์ที่จะถูกตัดออกได้ง่ายมาก ในฐานะนายจ้างนะเพราะว่าติน่าก็จากลูกน้องเนี่ยก็มาเป็นนายจ้างเช่นเดียวกัน เวลามองนะว่าจะตัดใครอ่ะจะมองงี้ก่อนเลยว่าไอ้คนคนนี้มันสร้างกำไรให้เราเปล่าเราจะต้องเอาคนที่สร้างกำไรให้เรามาก่อนถูกไหมในเรื่องต้องรู้เรื่องของการขาย ต้องรู้ในเรื่องของการตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะเพิ่มทักษะความสามารถให้ตัวเองนะให้ไปเพิ่มทักษะความสามารถในด้านการตลาดออนไลน์โอเคไหมต้องออนไลน์ด้วยนะออฟไลน์ไม่ได้แล้วหมดยุคแล้วหมดสมัยแล้วต้องออนไลน์เราจะต้องรู้วิธีการทำเพจเราต้องรู้วิธีการทำคลิปทำรูปหรืออะไรก็แล้วแต่เล็กๆน้อยๆก็ยังดีเพราะว่ามันถือว่าเราเนี่ยมีความสามารถดีกว่าคนที่ไม่รู้อะไรเลย ถูกไหมถ้าสมมุติว่าเขาจะไล่ใครสักคนออกเราที่รู้เรื่องการโซเชียลมีเดียรู้การจัดการโซเชียลมีเดียดึงลูกค้าเข้ามาเพิ่มได้อีกต่างหากสามารถเพิ่มยอดขายบริษัทได้เขาก็จะเก็บเราไว้ถูกไหมแต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรนี้เลยเวลาไปสมัครงานก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้อีกลำบากและเริ่มลำบากถ้าใครกำลังหางานอยู่จะรู้เลยว่าทักษะเหล่านี้ถูก list เอาไว้เป็นหนึ่งในคุณสมบัติเกือบทุกบริษัทคือเราต้องรู้จักวิธีการใช้โซเชียลมีเดียถูกไหมเราต้องรู้จักวิธีการใช้ Facebook ใช้ YouTube ใช้ Instagram แล้วไม่ใช่แค่แบบเล่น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 หรืออะไรเงี้ยเราต้องรู้จักในฐานะที่เป็นคนทำเพจได้เป็นคนที่ขายได้โพสต์นู่นนั่นนี่ได้เนี่ยคือทักษะที่ทำไมที่เขาจะจ้างเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นทักษะที่ติน่าสนับสนุนเลยนะถ้าใครอยากที่จะหาความรู้ความสามารถเพิ่มเติมไม่ให้เราโดนไล่ออกเนี่ยมันคือทักษะนี้เลยแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเราจะทำงานกับใครทำงานให้ใครก็แล้วแต่เนี่ยคนที่เราพึ่งได้และพึ่งได้ดีที่สุดคือใครคือตัวเราเองถูกไหมมันคือตัวเราเองมันคือความรู้มันคือความสามารถเรามันไม่ใช่บริษัทนี้มันไม่ใช่บริษัทนั้นไม่ใช่เจ้านายไม่ใช่นายจ้างไม่ใช่ใครทั้งสิ้นมันคือใครมันคือตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหมั่นพัฒนาทักษะหมั่นพัฒนาความสามารถ skill ต่างๆนะคะเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่าวันหนึ่งเราตกอับเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ยังที่จะสามารถอยู่รอดได้โอเคไหมแล้วก็ถ้าใครนะคะอยากรู้เรื่องวิธีการทำออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะติดตามเพจของติน่าไว้เนาะหรือว่าถ้ายังไม่รู้อะไรเลยแบบเป็นออนไลน์มือใหม่มากเลยอยากที่จะศึกษาในเรื่องของการทำออนไลน์นะคะตอนนี้ติน่าก็มีหนังสืออยู่ชื่อว่าหนังสือการทำออนไลน์สำหรับมือใหม่โอเคป่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะรู้เรื่องการทำออนไลน์สำหรับมือใหม่อ่ะเป็นทักษะเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาดูหนังสือของติน่าได้นะคะซึ่งหนังสือเนี่ยราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะแต่ว่าจะหมดเขตวันที่สี่เมษายนนี้แล้วนะก็คือจะลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับคนที่ add ไลน์มานะคะ add ไลน์มา at tinavocab โอเคไหมพิมพ์ตัว at ด้วยเนาะ at tinavocab หรือว่าจะ add มาคอยรับสาระความรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์เกี่ยวกับการทำการตลาดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะนั้นติน่าก็ฝากไว้เท่านี้เนาะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ความรู้ความสามารถของเรานี่แหละที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดได้ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจไหนก็ตามนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ